สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ก็อยู่ที่ทุ่งนาเนาะแม่เพนจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาตามเอาแนวทางของพ่อช่างคมนะคะบ่ว่าจะเป็นฮานอย เออ ขอโทษหลายๆบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเนาะว่าพ่อช่างคมเพิ่นจะย้ำเน้นให้ตัวใดเนาะนี่ค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ที่ทุ่งนาเนาะค่ะ อ่า เพิ่นเฮ็ดอันเฮ็ดเป็นบ้านมั้งนี่เนาะ เพราะว่า อยู่บ้านบากนี่แหละเนาะแม่เพ็ญก็บ่ได้มาตามเพิ่นจักเที่ยหากะมามื้อนี้มื้อแรกค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญนะเพิ่นอยู่นั่นนะเดี๋ยวเอากระดาษกับปากกาก่อนค่ะนี่ค่ะ เตรียมมาพร้อมแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มมาให้เพิ่นพร้อมเนาะเฮ็ดงานค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเอากระดาษปากกาไปพร้อมให้เพิ่นเขียนให้นะคะ มาขอตัวเลขนำเพิ่นแล้ว สวัสดีค่ะพ่อ ขอโทษเด้อมารบกวนขัดจังหวะเฮ็ดงาน <laughs> บ่ได้มาตามพ่อมีแต่โทรขอเอาบ่ได้มาตามจักเที่ยจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จักคนในทีมงาน
สามครับ
สามคนนี่บ่
ครับ
ป้าเฮ็ดบ้านบักลังบักใหญ่ๆสามคนนี่เนาะ
ครับ มันบ่ได้เฮ็ดแล้วเบิด
เป็นจังไดเมื่อวานนี่บอกว่าไปกินลาบคือบ่เห็นโทรหาก็บ่รับเอ้า
ไปเด้ ไปช่วงสี่โมง
โอ้
บ่มีจักคน
อยู่ในเฮียนอัดคลิป
เอาผมก็โทรเข้าไปอยู่เด้
แม่นบ่
ครับ
เพิ่นโทรหาพ่อก็บ่รับตอนเที่ยง
โอ้ยพูดอยู่เทิงเทิง
แม่นบ่ตอนเที่ยงน่ะ
ครับ เทิงเสียงเพลงก็บ่ค่อยได้ยิน
โอ้ บ่ไอ้พหัสไปซื้อเนื้อมาซอยประมาณเที่ยงครึ่งพุ่นก็โทรหาเจ้าบ่รับนี่ค่ะเอา
ครับ ไอ้
น้ำ
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เอาให้อยู่ดอกไปซื้อเนื้อซื้อมาลาบเอง
ไอ้ ช่วงเที่ยงคืนบ่ค่อยได้อยู่หรอก
ค่ะ
อยู่เทิงๆนี่ไปกินข้าวก็บ่จัก
อยู่เฮียนเพิ่นก็กำลังอัดคลิปมั้งตอนช่วงสี่โมงน่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เพราะว่าตอนกลางคืนก็มึนๆเมาๆแหน่เพราะว่าพากันกินฉลองวันเกิดน่ะนะก็เลย
โทรโทรเข้าไปอยู่เข้าไปแล้ว
เออ ค่ะหนูจะมาขอแนวทางให้เอฟ
ครับผม
ซี ทั้งอันลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยด้วย เออฮานอยว่าซั่นอันรัฐบาลไทย เออรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย นี่ค่ะ
สองตำรา
สองตำราเด้อพอช่างคมแม่นๆนะบ่ว่าลาวบ่ว่ารัฐบาลไทยเนาะแม่นๆ
ตำรา เอาอันใดก่อนครับ
อ๋อ เอาไหนเอาเอาลาวก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม
ลาวจะได้ออกมื้ออื่นเนาะนี่ค่ะ ช่วงหน้าเพิ่นเฮ็ดบ่องหม่องเลี้ยงงัวโอ้กว้างเนาะ
ครับ
สบายเด้อนี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดแบบนี้ล่ะทางหลังบ้านจะมีสระจักหน่อยปลูกผักปลูกหยังใส่ริมสระพอได้กินเช้ากินแลงอยู่ในบ้านมันอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันแออัดบ่มีหม้องพักหม้องเซาเมื่อวานนี้ตื่นสายมันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดเวียกบ่แล้วนานแล้วเฮ็ดงานนานแล้วเจ้าไปตอนสี่โมงติบ่เห็นไผ
ครับสี่โมงแลงเลิกจากนี้เลิกเซเว่น
โอ้สี่โมงแลงไปแห่
ครับ
เออเว้าว่าสี่โมงเช้าก็ว่าคาเฮ็ดคลิปอยู่ตั่ว
บ่ครับ สี่โมงแลงครับเพราะว่าไอ้ที่แรกว่าสิไปเที่ยงอะย้านเมาว่าซั่นเลย
ไปแห่ โอ้
บ่พากันไปว่าสิไปค่าแรง
โอ้สมพ่อล่ะ
ไปผมก็โทรเข้าไปอยู่
ออกไปแห่บ่ายสาม
ครับ
บ่เห็นซะบ่แห่ตึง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 หั่น
เห็นอยู่แล้วครับนำทาง
<laughs> พากันแห่ม่วนว่าซั่น
ผมก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นไปแห่แล้วหั่นเนาะ
เออ
ก็เลยพากันกลับเลยครับ
พากันไปแห่หุ่นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผม
เป็นช่องสุดท้ายอีกแล้วเหรอวันนี้กะ
ช่องแรกครับผม
ช่องแรกโอ้วันนี้มาแล้วค่ะ เอฟ ซี เฮาเป็นช่องแรกเลยที่ได้มาตามแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าโอ้วันที่ยี่สิบแปดเนาะมื้ออื่นเนาะ
ครับผม
ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์นะคะ เอฟ ซี ของมื้ออื่นแม่เพ็ญมาตามแต่เนิ่นๆให้เลยเนาะบัดนี้เนาะยามใดก็ลงซ่าให้ตลอด <laughs> มื้อนี้ว่างค่ะ
ครับผม
ไปวัดมาไปถวายกฐินนำเพิ่นมาแล้วก็ออกมาเลยนี่นี่ค่ะไอ้พาตั้งตั้งฉายาให้ไว้จั่งใดเนาะพ่อช่างคมพารวยบ่
ครับผม
<laughs> ไอ้พาเพิ่นสร้างตั้งชื่อให้เด้อพ่อช่างคมพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี รวยยกช่องในเด้อมื้อนี้ขอให้แตกสามตัวตรงๆค่ะ
งวดมื้อหนึ่งก็ไปอุบลครับ
อ่ะ แม่นเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งไปอุบลกับ
<laughs> บ่สามแปด
สามแปดซะบ่
ครับสามแปดงวดที่แล้ว
งวดวังหนึ่งหนึ่งแปดทั้งหน้าทั้ง
บ่ครับคนละงวดสามแปดได้เลย
งวดวันศุกร์หนึ่งแปดพ่อ
แปดสามยังไหม แปด
บ่แม่นหนึ่งแปดสามสองศูนย์ศูนย์เออ
บ่คนละงวด
แม่นบ่
ครับ
งวดหนึ่งหันกับอุบลคือกัน ของเจ้าน่ะ
บ่
เออ
แม่นบ่
แม่นเพิ่นเบิ่งแล้ว
ติ
แม่น
อืมครับ
อ่ะเขียนอันนั้นต่อเลยเพราะเดี๋ยวเพิ่นจะ นี่เออเฝ้าเธอเนาะถามก่อนอ่ะ
อืม
เบิ่งก่อนค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเอาไปเทื่อแล้วแนวทางเดี๋ยว เอฟ ซี จะงง
ครับผม
อ่ะ ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมมาวันนี้มาตามถึงที่ให้เลย จัดไปสามตัวตรงๆเด้อค่ะ
ครับผม
เอฟ ซี มื้อนี้ มื้อนี้พ่อให้มาวิ่งลูดบนล่าง สามกับสี่เด่นที่สามเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่เด้อจ้าบนล่างกลับด้วยเนาะ
ครับ
เลขติดมีหกตัวก็คือหกเจ็ดแปด ชุดสองตัวบนล่างกลับด้วย
ถ้าอยากได้สี่ตัวก็มีเก้าอีกตัวหนึ่ง
ชุด แม่นบ่
ครับ
อืมคือบ่เอาเต็มเลยพ่อ
แต่ว่าผมบ่ลงให้ บ่มันหลายตัว
มันจะมัน
มันสิเป็นเก้าคู่
ขั้นเต็มนี่จะเข้าตลอดแม่นบ่
สิบสองตัวครับถ้าเต็ม
อืม
ผมว่ามันหลาย
มันหลาย
ครับ
พอเลยคัดเอาแต่เน้นๆให้เลย เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดเนาะ
ครับ ครับผม
อืม
เอาซ้ำนี่ผมยังว่าหลายอยู่
เนาะ
ผมว่าจิตัดเหลือแค่สี่คู่หนึ่ง
พอพอเฮ็ดให้สำหรับคนทุนน้อยเนาะ
ครับ
อ่ะมาเบิ่ง
ก็คือ ถือคือถือไปบ่ถือก็บ่ถือไปโลด
จ้า
ง่ายดี
จ้า นี่ค่ะ ชุดสองตัวบนล่างมีหกคู่ก็คือสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็
ครับผม
เน้นสองคู่สามเจ็ดแล้วก็สามแปดเด้อจ้า เอฟ ซี อันนี้ตัวมักส่วนตัวมันบ่พอสามเจ็ดสามแปด
ครับ ก็คือเน้นก็ได้
เน้นเลยเนาะ
ส่วนโตก็ได้ เดี๋ยวนี้ผมมักอยากเน้นแล้ว
เอ อค่ะ จ้าจ้าเน้นเลยเนาะ
ครับ ครับผม
ส่วนชุดสามตัวมีสองคู่วันนี้ขอให้แตกตรงๆเด้อจ้าศูนย์สี่เจ็ดและเก้าสามแปดเน้นที่เก้าสามแปดเด้อค่ะเนาะ
ครับ
งวดวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดใกล้แล้วอ่ะ
ครับผม
ได้ลาวพัฒนาแล้วพ่อขอรัฐบาลไทยต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอาสดๆร้อนๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆให้พ่อช่างคมและแม่เพนด้วยเนาะ
ไอ้ เลขใหญ่นี่มันมีความฝันนำนะครับ
แม่นบ่ค่ะ เขียนลงเลยพ่อเขียนลงเลย
ครับ ครับผม
เขียนทั้งเลขสูตรทั้งเลขฝันเลย เดี๋ยวจะว่าเวลาออกมาแล้ว คือบ่เห็นบอกแน่จะว่าไหม นี่ค่ะ
ตัวนี้บ่มีเลขติด
สองสร้างขึ้นข้างบนแล้ว โอ้อีกจักมือน่ะสิแล้วเฮ็ดเร็วเนาะพ่อเนาะ
หลายมืออยู่ครับ
หลายมืออยู่เพราะว่าถาของแม่นบ่ สิได้เฮ็ดบ่น้อพวกเพิ่นนี่ก็ได้ว่าสิเฮ็ดอยู่ทุ่งนาไว้ให้พ่ออยู่
บ่เฮ็ดบ่
เดี๋ยวว่าว่าอยู่เบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดดอกสิเอาเฮ็ดไว้ทุ่งนานั่นแหละเนี่ยข้างๆถัดไปนะข้างทุ่งนาฝั่งนั้นค่ะ
อืม
ติดกันนี่ล่ะค่ะข้ามทุ่งหนึ่งก็เป็นของเฮาเฮ็ดอยู่เพราะว่าเป็นของเฮาแล้ว
เลขสามตัวผมจำได้แต่ตัวเดียว
แม่นบ่
ครับสี่สามเก้าอีกคู่นึงอีกปีเก่ามันเสียไหมครับ
สามเก้าติ
ครับ
เพิ่นละว่ามักสามหก
สามหก
จ้ะมีอยู่บ่
ผมเห็น มีครับ
อ๋อนะมีอยู่เนาะ
ผมฝันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่นบ่
ครับ ฝันว่าเลขหกตัวนี้กลับมาเป็นเลขเก้าไหม
อ๋อ
บัดนี้อันมียิ่งสองคน อยู่ในถุง
จ้ะ
เอาถุงยางซุบตัวสองคน
อืม
บัดนี้ออกลูก ผมก็เลยตีเป็นหนึ่งหนึ่งสี่
โอ้ บ่
ครับ
ผู้หญิงสองคน
ครับผม ไอ
สิบ่เป็นสองสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองซะบ่พ่อ
จังหวะผมก็เลยบอกว่าให้
ผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้หญิงก็นำสี่
ครับ
เด็กน้อยออกลูกก็จะเป็นหนึ่ง
ผมก็เลยให้อัน
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยเด้อจ้ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะของพ่อช่างคมค่ะ
ครับผม
สดสด
ผมฝันลายมันมังงวดนั่น
ค่ะ
มังสินก้อนนี่แหละครับ
ค่ะ
เลขหกตัวนี้แหละครับจังที่เลยหมุนมาเป็นเลขเก้าเลขความฝันเลย
อ๋อ บ่ โอ้
เนี่ย
ก็กลับหัวได้เนาะ
ครับแต่ว่า
สามหกกับสามเก้าอันเดียวกัน
สามเก้านี่ผมลงตัวกันไปทุกคลิป
บ่
ที่เพิ่นมาถ่ายทำผม
อ๋อ
ผมบอกว่าให้หาลอตเตอรี่แต่
บ่
ต่องวดเลย
เพ่นหาสามหกไว้ เพราะว่าเพ่นซื้อเป็นอายุเจ้าของครบรอบสามสิบหกปี
ครับผม ครับ ครับผมก็ฝันกับผู้ยิ่งล่ะครับ
นะคะ สองพัดเพ่นพัดเอาสองหาได้พอ
ผู้ยิ่ง
เออหนึ่งหนึ่งสี่
เอาถุงยางสุบโตนะ
จ้ะ
สองคนเลยเฮี้ยงกันออก
จ้ะ
บัดที่นี่ผมดึงถุงยางออกในความฝัน
จ้ะ จ้ะ
บัดลูกออกมานำ
โอ้
นำถุงยางมาเลยนะ
แม่นบ่
ทั้งสองคนเลย ผมก็เลยตีเป็นหนึ่งหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่แล้วก็
สองสี่หนึ่ง
ครับก็ให้เอฟ
เนาะ
ซี ตีเอา
ตีเอาเนาะค่ะ เอฟซี
ครับผม
แม่เพ่นว่าน่ะคันผู้หญิงสองคนสองมันต้องสองอยู่แล้ว
อืม ครับผม
เอาสองมาใส่สี่สี่มาใส่หนึ่งอีกเด็กน้อย
ครับ คืนเดียวกันนั่นแหละบานนี้
อืม
เลยงีบต่อไปอีก เลขหกตัวนี้กลับมาเป็นเลขเก้าเด้อว่าซั่นเลขมันกลับเด้อว่าซั่น
อ๋อค่ะ
อืมนี่
ไอ้กิบไอ้กิบมันก็ว่า ป้าจะมักตัวไหนสามหกแล้วเอ้ยอย่าลืมกลับหัวเด้อป้าว่าซั่นไอ้กิบว่า
อืม ครับ
สุดใจพารวยว่าค่ะ
ครับ เพราะว่าตัว
เพราะว่าสุด
ตัวนี้ผมก็ลงตัวกันไว้แต่
อืม
ต่องวดเลยสามเก้าฝันบัดตัวนี้มากลับหัวอีก
จ้ะ จ้ะ
ครับ มันนี่ขึ้นเดียวกันแหละครับ ฝันจังซี่
จ้ะโอ้ยสาธุขอให้มาเด้อเนาะ
ครับผม อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับ
จ้ะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะแคปหน้าจอเอาค่ะ
ครับผม ครับ
แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับผม
ของพ่อช่างคมวิ่งลูดบนล่างให้มาสองกับสามเด่นที่สามค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สามเนาะบนล่างกลับด้วยนะคะ
ครับผม
จับคู่ให้หกคู่เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ก็มีสองเจ็ดสองหกสามเจ็ดสามหกสามแปดสองแปดแล้วก็กันสามเก้าเนาะ
ครับผม
กันสามเก้าส่วนชุดสามตัวบนมีสี่สามเก้าเม็ดเดียว
บอครับอีกคู่หนึ่งผมลืม
อีกคู่หนึ่งเริ่มบ่
ครับผมไปเบิ่งคลิปน้ำพฤหัสก็ได้
อ๋อเนาะไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ที่ของพี่ประหัสเด้อจ้าเนาะ
ครับผม ครับผม
ส่วนเลขฝันเพิ่นแปลให้ได้หนึ่งหนึ่งสี่เนอะ
ครับผม
หรือว่าสองหนึ่งสี่ก็ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเห็นผู้หญิงสองคนนะคะ
ครับ
เนาะนี่ค่ะอ่ะแคปหน้าจอเอารัฐบาลไทยค่ะ ของพ่อช่างคม อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ครับผม
แคปหน้าจอเอาเด้อวันนี้งวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะทั้งลาวและฮานอยอ๋อเว้าอีก โอ้ย ลงแต่ฮานอยหลายกันเรื่อยเว้าแต่ฮานอย <laughs> ทั้งลาวและรัฐบาลไทยนะคะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เพิ่นบ่ถือสาแล้วค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นเว้าผิดเว้าถูกมาอยู่ทุกคลิปบ่ว่าคลิปใดจะบ่ผิดผิดทุกคลิปค่ะ
ครับผม
เอออ่ะสุดท้ายแล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อช่างคมหลายๆนะคะ เมื่อวานนี้ขอโทษเด้อบ่ได้อยู่บอกพ่อเพิ่นไปกินลาบนำ
<laughs>
กะบ่ได้กะบ่ได้อยู่ให้เพิ่นไปอันนั้นเซยเลยอ่ะพ่อเอาไว้ไปซื้อเนื้อเฮ็ดลาบซื้อทีมงานกินแน่จ้า
ครับผม ครับผม ครับครับครับ ครับผม
จ้าอ่ะแคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นลาวพัฒนาเนาะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโอ้เดี๋ยวจะสับสนเอาออก
<laughs>
เดี๋ยว เอฟ ซี จะงงเพิ่นผู้เฒ่าบางคนเบิ่งเขาเจ้าบ่เข้าใจเด้
ครับ
อันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อจากแคปหน้าจอเอาเนาะนี่ค่ะ
ครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยอันนี้หรอกครับลาวก็ได้
รุดสองงวดเนาะ
สามงวดสี่งวดละเขาเลขวิ่งแน่รุดแน่ไปอุบลแน่
สามงวด เขา ส่วนมากจะไปอยู่แต่อุบลกับ
ครับ
<laughs>
<laughs> ผมก็
อันนี้จะเป็นรัฐบาลไทย เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ